ข้าวหมูกรอบ
มาแล้ว รถมารับแล้วครับไป สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว วันนี้พ่อออกลุยงาน กับแก๊งพูวิลล่าฮะเรามีภารกิจ ออกนอกสถานที่วันนี้ต้องพาสาวๆไปลุยตากแดดตากฝนหรือเปล่าอ่ะนี่พอขอรอรูปหล่อของเราสวัสดีครับอาจารย์เอิร์ธสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องโปรด และนี่แก๊งพูวิลล่าเราอยู่ใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถแล้ว วันนี้ไปลุยกันหน่อยนะ
ไปเลยค่ะ
วันนี้ไปลุยกันหน่อยไป
โอ้ อาจารย์โอ้พี่สาว จะบอกวันนี้ร้อนมากหนูเดินไปรับอาจารย์ตั้งแต่เมื่อกี้ที่ อะไรนะ
ที่สำนักงานเขต
สำนักงานเขตร้อนแดดก็จ้าหน้าหนูดำไหมคะอาจารย์
แล้วดูคนขับรถเขาสั่นกล้องสั่นเลย
หน้าหนูดำยังคะ หน้าดำยังพี่สาวโอ้พี่สาว
โอ้โหปุ๋ยพี่จะบอกปุ๋ย
กลัวฝ้าขึ้นมาก
พร้อมยังอ่ะพวกเราพร้อมลุยยัง
ปุ๋ยไม่ต้องกลัว พร้อมลุย
พร้อมลุย
พร้อมเลยค่ะ
ค่ะจะบอกน้องว่าน้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าวันนี้พี่มีผลิตภัณฑ์แนะนำพี่ใช้ทุกวัน เวลาออกข้างนอกเนี่ยฝุ่นเราเยอะใช่ไหม
อ่า
ก่อนพี่จะออกจากบ้านอ่ะพี่จะฉีดก่อนเนี่ยพี่มีเอเวียงจ้ะ เป็นสเปรย์ปกป้องเป็นเกราะคุ้มครองเราที่เราโดน PM 2.5 อย่างเงี้ยฉีดก่อนแต่งหน้า
ขอดูหน่อย
ใช่แล้ว
โลโก้คุ้นๆอยู่นะ
เอาแล้วหนูอย่างพวกหนูแต่งหน้ามาแล้วอะพี่สาวทำยังไงอะ
มันใช้ระหว่างวันได้7
เออ
ขวดแล้วจ้ะ
แล้วคือหน้าไม่เป็นคราบเหรอ
ไม่เป็นคราบเลย
โอ้ย
ฉีดระหว่างวันได้เลยเหรอ
ใช่
น่าลองอ่ะเธอ
อย่างเราอะไปออกหน่วยเราเจอฝุ่นเยอะๆอะช่วงหนูเดินลงจากรถหนูฉีดก่อนเลย ใช
ดูดีอ่ะทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรกหน้าฉันดำยังหรือ
่ ใช่
เออ
ยังเดี๋ยวถ้าฉันฉีด
แล้วทำไมไม่บอกก่อนฉีดเมื่อกี้แม่ก่อนขึ้นรถทำไมไม่ฉีดก่อน
เดี๋ยวฉันจะให้เธอฉีด เดี๋ยวฉันจะโชว์เธอ เดี๋ยวฉันจะให้เธอฉีด
ก็คือฉีด
แล้วเธอจะติดใจ
ได
ใช่ไหมเอ
้ เออ
ไหนฟังสาวๆคุยกันนะพูดเรื่องอะไรไหนดูดิได้อะไรที่ถืออยู่นั่นน่ะ
อ โหอาจารย์นี่ไง
มันคืออะไร
เดี๋ยวจะแนะนำให้ใช้
มันอ่านว่าอะไรเนี่ย
มันชื่อว่าเป็นสเปรย์นะคะเอเวียงค่ะ ใช้สำหรับก็เป็นเกราะป้องกันมลภาวะ ตอนนี้ฝุ่นเราเยอะใช่ไหมคะอาจารย์ ฝุ่นเราเยอะ ก่อนจะแต่งหน้า เราฉีดเข้าไปปุ๊บแล้วเราแต่งหน้าทำให้เครื่องสำอางเราติดทน พอระหว่างวันเราออกมาเจอฝุ่นอีก เราก็ฉีดอีก ฉีดได้เรื่อยๆเลยค่ะทำมันเหมือนมันบล็อกเครื่องสำอางเราด้วย หน้าเราชุ่มชื้นด้วย ช่วยปกป้องมลภาวะที่อยู่ข้างนอกด้วยค่ะ ซึ่งมันดีมากค่ะอาจารย์
เอาถึงที่แล้วสาวๆ เมื่อกี้คุยอะไรกันนะอะไรจะโชว์อะไรจะ
อ๋อจะโชว์เนี่ยค่ะเพราะว่าน้องปุ๋ยเขาบอกฝุ่นมันเยอะหนูก็เลยบอกว่า
หนูจะทำอ่ะ
อ๋อหนูใช้อยู่ก็คือผลิตภัณฑ์สเปรย์นะคะเสริมเพื่อป้องกันมลภาวะเสริมเป็นเกราะป้องกันสำหรับใบหน้าของเราของเอเวียงอะค่ะเพราะว่าหนูใช้เป็นประจำเลยแนะนำให้น้องใช้แล้วทีเนี้ยหาซื้อได้ง่ายด้วยน้องปุ๋ย
ซื้อที่ไหนอะพี่
ซื้อที่ไหนอะพี่สาว
พี่ซื้อที่ Shopee เลยแต่ง่ายๆเลยสามารถดูที่คลิปของโดโด้พาเที่ยวได้ดูที่กดสามารถกดที่ใต้คลิปได้เลยเวลาเราซื้ออ่ะน้องโดโดจะได้ค่าคอมมิชชั่นจะได้ค่าขนมน้องด้วย
อ่ะ อ๋อ ว้าว
สามารถกดได้เลย
โอ้ยดีอ่ะ
เอานี่เราจะต้องลงไปทำงานกันแล้วน่ะ
เดี๋ ยวหนูขอฉีดก่อนนะคะแป๊บนึง
ดี โอ้ยไม่คิดว่าจะฉีดให้น้อง
แดดแรงมาก
โอ้เดี๋ยวพี่ขอฉีดก่อน
แดดแรงมาก
อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอฉีดให้น้องก่อนนะ โอเคน้องมิ้งด้วยโอเคอ่ะโอเค
อุ้ยหอมมากเธอ
หอมไหม
ยังไง
หอม
หอม
มันแห้งไปกับหน้าเลยอ่ะเห็นไหม
เออหอมแล้วก็ซึมเร็วมากเลยอ่ะเออดีอ่ะเธอ
เห็นไหมโอเค
เย็นเย็นเลย
เลยเห็นไหม
เย็นเลย
คนนี้ขอเลยได้ไหมอ่ะ
หอม
คนนี้ขอเลยได้ไหม
ซื้อได้ที่ไหนนะ เดี๋ยวเผื่อไปให้ครูตั๊กซื้อมั่ง
ซื้อได้ที่ Shopee ค่ะแต่สามารถกดลิงก์ได้ที่ของโดโด้พาเที่ยวด้วยเลยนะคะใช่กดได้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยนะมุมทางด้านซ้ายนี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะมันหอมมาก
ได้เวลาทำงานแล้วเอาไป
ไปค่ะ
ลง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 
พกติดตัวไปเลยนะ
ค่ะ
พกเลยพกเลยค่ะ
พกติดตัวไปเลย
ไปเลยค่ะ
เธอแท้ของเขาหรือเปล่า
เปล่าค่ะพกไปเลยค่ะเดี๋ยวขอไปทำงานแป๊บนึงนะคะ
ไม่ได้พี่สาว เราต้องเข้า Shopee ก่อน
ที่เป็นคนใช้
เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นยังไงออกแดดแดด
ไม่ร้อน
จัดมากเลยเสร็จงานแล้ว
แดดจัดมาก
เป็นไงงานเราเรียบร้อยเนาะ
หน้าฉ่ำ
หน้าฉ่ำงานเรียบร้อยค่ะ
งานเรียบร้อยค่ะ งานเรียบร้อยค่ะเดินมาก็คือตัวอาจจะร้อนแต่หน้าไม่ร้อนเลยหน้าฉ่ำมาก
หน้าฉ่ำมากค่ะพอ
ดี
งั้น
เราฉีดก่อนเลย
ได้เวลาแล้วกองทัพเดินด้วยท้อง
ค่ะ
ให้หนูมิ้นหาที่กินข้าวกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อว่าเราจะไปทานอะไรที่ไหนของอร่อยอร่อย ภารกิจอันยุ่งเหยิงฮะ 3-4 แห่งหมดหรือยังเนี่ย
อ๋อหมูแดงตายแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ไปกินข้าวได้ยัง
ได้ค่ะไปได้แล้วค่ะ
งั้นก็อาจารย์เอิร์ธ
ครับ
ไปหาที่ทานข้าวเลย
ครับ เดี๋ยวไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวครับอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เอิร์ธจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวติดตามนะครับ
ครับ นะครับแถวถนนท่าข้ามเหมือนกัน
ถึงแล้วถึงแล้ว ปรากฏว่าร้านปิด
ร้านปิด
เราอยู่ตรงนี้ถนนอะไรอาจารย์
ถนนท่าข้าม
ถนนท่าข้ามฮะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำใช่ไหม
เดี๋ยวหมูต้มยำครับ
เดี๋ยวหมูต้มยำเดี๋ยวไปดูกันครับ
อยากถ่ายเป็น exclusive
เรามาย่านนี้
ทำไมย่านนี้ค่ะ
เราเกิดเปลี่ยนใจกระทันหันฮะ
ด้านขวามือคือร้านอิ่มเอมโภชนา
เขาบอกว่าถ้ามาร้านเนี้ยมันต้อง หมูแดงหมูกรอบนะอาจารย์เอิร์ธ
ใช่
เขามีชื่อเสียงเจ้าหนึ่งอ่ะกินอะไรเต๋อเต๋อเนี่ย สาวๆว่าไงจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินหมูแดง
กินหมูแดงหมูกรอบค่ะ
กรอบหมูกรอบค่ะพอดีเห็นหมูกรอบ
หมูกรอบ
กรอบค่ะ
ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะ
หนูเป็นคนที่มีไขมันใน
แต่ว่าแดดเปรี้ยงเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
โอ้ยพี่สาวร้อน
ไม่มีปัญหาน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย
หน้าหนูจะหย่าไหมอ่ะ
หน้าดำปะฮะ
หน้าดำไหม
หน้าไม่ดำจ้าเพราะว่าเราฉีดมาแล้วจ้า
โอ้ย
ขออีกรอบได้ไหมก่อนลงรอบเนี้ย
เราฉีดมาทั้งวันแล้ว
แดดแล้ว
เราฉีดมาทั้งวัน
ขอยืม ขอยืมอีกทีนึงเดี๋ยวไปซื้อ
ก่อนลงอ่ะเดี๋ยวขอฉีดก่อน
เดี๋ยวไปตามอีกนะคะ สดชื่น
ซื้อได้ที่ Shopee จ้ากดลิงก์เลยนะจ๊ะ
ครับไปเดี๋ยวลงไปกินแต่ตอนนี้หาที่จอดไม่ได้ก็กลับไปกินที่โรงเรียนเราแล้วกัน
ปวดร้อง
ไป พวกกลายเป็นพวกสู้แดดสู้ฝน ทนมลภาวะ กลายเป็นพวกสู้แดดสู้ฝนทนมลภาวะแล้วไปไปไป ไปร้านอยู่ทางโน้นร้านแดงๆไปเดินตรงไป เพื่อนๆครับเราพากันมานี่ฮะ มาท่าข้ามเขาบอกว่าต้องมาร้านนี้นะ รู้สึกว่าจะเป็นสาขาต้นตำรับนะ จินเต๋อข้าวหมูแดงหมูกรอบ ไปดูในร้านกันเลยครับ นี่ โอ้มีร้านดังๆมารีวิวเยอะ หมูแดงหมูกรอบ ชั้นบนอาจจะไม่ใช่ของจริงนะนี่ของจริงอยู่นี่ เดี๋ยวรอสาวๆเข้ามาสั่งกันครับ อันนี้ก็หมูใช่ไหมฮะ เป็นหมูแดงไก่แล้วก็ไก่ก็มี ดูมันเหมือนไก่ นี่ไก่แดง หมูแดงไก่แดง เป็นก๋วยเตี๋ยวก็มีใช่ไหมฮะ นี่ ข้าวหมูกรอบ ใส่กล่องก็ได้ใส่ห่อก็ได้ราคาเดียวกันไหมฮะ ราคาเดียวกันนะ ส่วนมากหมูกรอบขายดีเนาะ ที่โต๊ะผมก็สั่งมาแล้วใช่ไหมฮะนี่ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงจะเป็นอย่างนี้เลย
สีนี่บอลแยกหรือบอลใส่ไปแล้ว อ๋อนี่แยกใส่ไปแล้วค่ะ อันนี้แยกหลัง เนี่ยอันนั้นหลัง
โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อ่า
แนะนำต้มยำพริกขั่ว
เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ตอนนี้ต้มยำพริกขั่วนะคะแล้วก็มีข้าวหน้าจินเต๋อข้าวหน้าจินเต๋อหมายถึง
อืม
รวมทุกอย่างเลยมีทั้ง เป็ดแดง
เป็ดไม่ไก่แดงมีไก่แดงหมูแดงหมูกรอบแล้วก็กุนเชียงค่ะ
กรอบ
อืมนี่น่าเห็นในตู้เอ๊ะมันคล้ายๆไก่เหมือนเขามีเป็นไก่แดง
ใช่ค่ะเป็นไก่แดงค่ะ
แต่ว่าข้าวไก่แดง
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นหน้าจินเต๋อเวกมีเล้งแซ่บด้วย
ใช
มี่สั่งเด็ก
อืม
จะเบียร์สั่งอะไรคะ
พวกเราสั่งกันแล้วยังสั่งแล้วสั่งแล้ว
เนี่ยรวม
แต่กำลังจดออเดอร์ค่ะ
แล้วก็จะส่งออเดอร์
อืม
จะเบียร์ทานอะไรคะ
อ่าไหนดูซิอันนี้ก็ signature ของเขาเนาะเล้งแซ่บนี่พวกเราสั่งมาทานด้วยกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ย กลิ่น
กลิ่นมะนาวมากใช่
กลิ่นพริกกลิ่นมะนาวขึ้นเลยอาจารย์
กลิ่นมะนาวมากค่ะใช่ค่ะ
อ่ะดูซิดูซิดูซิ ดูซินี่
กลิ่นมะนาว
นี่สั่งอันนี้แล้วข้าวเปล่านี่ได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ
เนาะ
นี่นะนี่ตรงนี้สั่งสอง
อืมอันนี้แล้วข้าวเปล่า แล้วเขา
แค่ขวดเดียว
เอาเพิ่มแค่ขวดเดียวเพิ่มแค่ขวดเดียว
เอาเพิ่ม ขวดเดียว
เล้งเล้งติด
ค่ะ ให้หนึ่งจ้ะ
เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ
เป็นสาม
มาแล้วของเขา นี่ฮะมากันเป็นแบบนี้เลยโอ้ย อันนี้เราสั่งอะไรข้าวหมูกรอบ
เอาหมูกรอบ
หมูกรอบก็เป็นหมูกรอบนี่
ใช่ หมูกรอบเป็นหมูกรอบเลย
กรอบเป็นหมูกรอบเลยไข่มาเป็นลูก มาดูครับอันนี้ของผม นี่ฮะ
เอิร์ธไงหมูกรอบพิเศษ
โอ้ยสั่งมาเกาเหลาชามใหญ่ๆหมูกรอบตูมๆสงสัยคงไม่ต้องปรุงมั้งเนี่ย
เบอร์เบลอ
ใหญ่มาก
เบอร์เบลอเลย
อืม
ใช่ค่ะขออนุญาตหยิบช้อนส้อมให้อาจารย์หน่อยค่ะ
อืม
แต่ไม่มีเส้น
ไม่มีเส้นฮะ
เกาเหลาเกาเหลา
ผมเป็นคนไม่มีเส้น
เอาซ่อมไหมคะ
เป็นคนธรรมดาอ่ะซ่อมด้วย
ซ่อมด้วยค่ะ
เป็นคนธรรมดา แต่ร้านนี้เขาคงจะแบบเด่นเรื่องหมูกรอบมากอะ แต่นี่เขาไม่ได้ใส่หมูกรอบนะเขาใส่เป็น
กากหมูเจียว
กากหมูเจียว ชิม
ร้อนไหม
โอ้ยไม่ต้องปรุง แล้วเขาแบบเป็นยำแบบมะนาวอ่ะเป็นยำแบบมะนาว เป็นต้มยำมะนาว
มีน้ำซุปด้วยมีน้ำซุปด้วย อ๋อช้อนหมดละ
อร่อยมาก มีน้ำซุปแจก น้ำซุปมาคนละถ้วยคนละถ้วย
พี่ปุ๋ยรับน้ำซุป
อันนี้คืออะไร
อันนี้ของปุ๋ยจินเต๋อ
ข้าวหน้าจินเต๋อแล้วมันประกอบด้วย
หมูแดงหมูกรอบค่ะไก่ย่าง
หมูแดงหมูกรอบไก่ย่าง
เชียงด้วยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นข้าวหน้าจินเต๋อนะคะ มีประกอบด้วยหมูแดงหมูกรอบไก่ย่างกุนเชียงค่ะว้าวมีน้ำซุปด้วย
กุนเชียง แล้วก็อันนี้ด้วย มา เรามาคู่กัน
เซตนี้ราคาไม่แพงค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะโอ้ได้เยอะมาก
เยอะอยู่
มีไข่แดงด้วยเราชอบไข่แดงเขาอะ
แต่เธอเสียเปรียบเขาเธอได้ไข่เสี้ยวเดียว
ฟิลไข่ยางมะตูม
ไม่ได้ใคร
อุ้ยของพี่สาวได้สอง
พิเศษได้สั่งกินพิเศษ
อ๋อใช่ใช่ของพี่สาวพิเศษ
เจ้าของร้านแอบปิ๊งเขาเปล่าเขาได้ไข่มากมากกว่าคนอื่น
ปิ๊งพี่เอิร์ธด้วย
เออ นี่อาจารย์เอิร์ธสั่งกินอะไร ได้ไข่ลูกหนึ่งลูกเหมือนกัน อืม
ขออนุญาตนะคะ
เครื่องปรุงหัตถบริขาร ชิมก่อนปรุงนะ
หนูใช้
อาจารย์เสา
เอาซีอิ๊วดำ
พรีเซนเตอร์ชิมอันนี้สิ
ขออนุญาตช้อนกลางดู
ดูสิ ผมว่ามันต้องแซ่บมากเลยอันนี้ก็สั่งมากินเป็นหมู่คณะนะเนี่ยถ้วยหนึ่งนี่
กินเป็นหมูนะใช่ขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะ
เนื้อทั้งนั้นเนาะ
เป็นอย่างไรบอกด้วย
อืม
ใช่ไหมคะ
ขึ้นเลยใช่ไหม ขึ้นเลย
มะนาวแท้
แซ่บขึ้นเลย ไหนลองดูดิมันเนื้อมันเยอะไหมเขาให้เนื้อเยอะเลยเนาะ
อืม
สุดๆมะนาวแท้ๆผมอยากดูว่าเขา
มะนาวแท้
ไม่ใช่มีแต่นี่เราฉีกให้ดูเนาะ นี่
ไม่ได้มีแต่น้ำ
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเอามือจับนี่ดูดิ ดูดิ
เป็นเลนที่มีเนื้อ
ดูดิ ดูดิ
โอ้โห
อุ้ยเนื้อเปื่อยด้วย
ดูดิ
โอ้โหมา
หลุดหลุดเลย
แบบเป็น
เราฉีกนะเผื่อเราจะได้แบ่งๆกันไป
ค่ะ
นี่หลุดหลุดเลย
อาจารย์ชิมก่อนอาจารย์ชิมก่อน
หลุดหลุดเลย
กระดูกไม่ต้องแทะเลยนะคะ
อืม
อาจารย์ชิมก่อน
ขอชิม
ลอดออกมาเลยอ่ะ
อาจารย์จะได้รู้รส
เออตรงนี้
อุ้ย เนื้อเต็มเต็มนะไม่ได้มีแต่กระดูกมานะเนี่ย
ว้าว เป็นไงคะอาจารย์
อืม น้ำซุปน้ำซุปไร้มากเลยอ่ะ
ดีมากใช่ค่ะ
น้ำซุปเขาไร้มาก
โอ้ โอ้ยอิจฉาคนที่อยู่แถวพระรามสองท่าข้ามเลยนะคะ
ใช่ แต่เขามีสาขานะ
อืม อ๋อถ้าคือร้านนี้มีสาขาด้วย
ไม่ลงเจ้าเดียว ใช่ใช่ นี่กินแบบนี้
อืมไปพี่ค่ะ อ่าอันนี้คือเกาเหลาของอาจารย์นะ
อืม อร่อย
เกาเหลาก็อร่อย
ไม่ผิดหวัง เนี่ยตับ
มีตับด้วย
ไม่ได้ปรุงเลยอ่ะเขาปรุงมาเรียบร้อย
อันนี้ทรงเครื่องก็คือมีเครื่องใน
ใช่ เขาชื่อว่าอะไรนะ
อะไรนะจินเต๋อเออ
ข้าวหน้าจินเต๋อ
ข้าวหน้าจินเต๋อ
ปลาจินเต๋อ
อ๋อสองคนนี้เขากินเหมือนกัน
ใช่ นี่ขอเป็นไก่ย่างก่อนนะคะ
ไก่ย่างก่อน ไก่เขาเหมือนทั่วไปไหม
นุ่มค่ะ ฉ่ำมาก หวานค่ะ
แต่เขาก็ราดมาน้ำราดเดียวกันแล้วก็มีหมูแดงด้วย หมูแดงเขาก็ไม่เหมือนใครอ่ะมีหมูแดงเมื่อกี้เห็นดูตอนเขาหั่น
เป็นหมูแดงแบบนี้
อืม
หมูนะคะ
งั้นปุ๋ยในจานเดียวกันมันมีกี่อย่างเนี่ยมีหมูมีไก่มีหมูกรอบมีกุนเชียง
เชียงไข่แดงไก่ย่างหมูกรอบหมูแดง ไข่ หกอย่างค่ะ
อืม แต่คนนี้แบบเขาใจเดียวอ่ะเขาหมูกรอบอย่างเดียว
love หมูกรอบค่ะ
อืมแล้วได้ไข่ลูกหนึ่ง
หมูกรอบอร่อยมาก
อ้าว
ค่ะ อันนี้
หมูกรอบชิ้นเบลอเลย
ใช่หมูกรอบเลย อร่อย แล้วถ้าติดไมค์เข้าไปจะได้ยินเสียงกรอบ มีไข่ด้วยไหม รับที่ไหม ยังไม่ได้แตะเลยนะ
สลับไก่ดูไหมล่ะ หนูยังต้องรับผิดชอบไก่อีกหลายชิ้นนะ
ไข่
นู่นผู้หญิงคนนู้นกินไข่หมดแล้วพี่
ผู้หญิงคนนู้นกินไข่มาแล้วเหรอ รับไข่ไปอีกสักครึ่งฟองไหมคะ
รักไข่
เล้งมันดีมาก
รักไข่ไปอีกสักฟอง กินไข่ไหม
เล้งคือแซ่บมาก
คือตอนนี้ไม่แน่ใจว่า เรากินข้าวกันได้น้อย หรือจานใหญ่
ไส้ โอ้โหไม่เคยเห็นเขาหั่นมาตอนใหญ่ๆอย่างนี้เลย แต่ละอย่าง ชันปุ๋ยเป็นไง
หนูกำลังตกใจ
กินเกือบไม่หมดหรือเปล่า
กับเล้งค่ะ หนูกำลังสอยเล้งอยู่ค่ะ
กินสี่คนไม่หมด
แซ่บจริงๆ แซ่บแบบ เปรี้ยวปาก
เนี่ยเขาให้อันเนี้ยมาเต็มชามเลยอะ กินเท่าไหร่กินไม่หมด
กากหมูใช่ไหมคะ
กินไปหลายคำแล้ว
อาจารย์
ไม่ใช่
หมูกรอบหนูใหญ่มาก
เนี่ย
นี่คือหมูกรอบชิ้นเดียว
กินเหนื่อยแล้วนะยังไม่หมดชามเลย
กินเหนื่อย
คือทำไมเราหันมาสบตากันแบบนี้พี่สาว
<laughs> สบตากันเพราะว่า
เหลือไข่ อิ่ม
คือ
บ้านเพื่อนครับ จินเต๋อเนี่ยเขาดังในย่านท่าข้ามนะ ผมได้ยินชื่อมานานแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้นี้ที่จริงอาจารย์เอิร์ธก็จะพาไปร้านอื่นนะแต่พอขับรถมาปุ๊บเฮ้ยเห็นป้ายใช่แล้ว มันระลึกชาติได้ว่าเราเคยหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาทานร้านนี้ให้ได้ แต่เคยไปแต่ว่าไปร้านที่เป็นสาขาชิมแล้วแต่พอมาเจอร้านเนี้ยเปิดคลิปบอกเลยว่ามันไม่เหมือนสาขามากินเจ้าต้นตำรับแล้วมันได้เหมือนกับเต็มเต็มเนาะ มันได้กินอะไรเต็มเต็ม แล้วก็ไปกินร้านสาขา มันก็เหมือนกับทั่วๆไปแต่มาที่นี่เขาอาจจะ เพราะว่าเป็นร้านต้นตำรับนะการปรุงการอะไรเนี่ยไม่ต้องแต่งเติมเสริมแต่งอะไรเลยอร่อย ถึงกับต้องขยับ กางเกงเลยเหรออาจารย์ปุ๋ย ได้ไปนั่นแหละครับอันนี้เดี๋ยวไปฝากพี่โดโด้ฮะ ทางร้านเขาทานเสร็จแล้วเราต้องมาจ่ายตรงนี้นะครับ ตรงไหนคนสวยยืนเราก็มาจ่ายนี่ครับเป็นเงินแค่นี้โอเคจ่ายตังค์เขาก่อนครับถ่ายเป็นหลักฐานว่าเราจ่ายตังค์400เท่าไหร่อาจารย์สาว
480 บาทค่ะ
พี่โทรศัพท์หนูเข้าอ่ะ
อันต่อไปเนาะ ตรงนี้คือสาขาแรกเลยใช่ไหม อยู่ท่าข้าม
อ๋อค่ะพี่สาวพี่สาวพี่สาวรับทิชชู่
เป็นสาขาแรกอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเขาจะตามมา
โทรศัพท์ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
ท่าข้ามซอย 7เปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30ถึงทุ่มครึ่งนะครับ อร่อยมาก ใช่
ออกแดด
ครับ
โดนแดดได้
เป็นยังไง รู้สึกว่าตอนนี้เธอหน้าเด้งหน้าสู้แดดกันมากเลยเนาะ
ไม่กลัวแดดแล้วค่ะ ไม่กลัวแดดแล้วค่ะน่าสู้แดด
เพราะเราปกป้องมาก่อนที่เราจะมาโดนแดด
ไม่กลัวมลพิษด้วยค่ะ
ใช้ยี่ห้ออะไรนะ
นี่ทานข้าวอยู่ที่ริมถนนนะคะ ใช้ยี่ห้อเอเวียงค่ะ
เอเวียสั่งซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆครับให้
ค่ะ Shopee ค่ะ
ตามลิงก์เลยนะคะ
Shopee ช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะ รายได้ก็จะเป็นของน้องด้วยค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ถึงบ้านแล้วครับ ในวันนี้พี่โด
อืม
FC ถามว่าอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมวันนี้โดโดอยู่บ้านค
อืม นะครับ คนเดียว
นเดียว
อืม
อยู่บ้านคนเดียวเนาะครึ่งวัน
อืม
ซื้อมาถ่ายไม่ทันเลยฮะ
อืมอืม
กิน เกลี้ยงเลยซื้อมาฝากพี่โด
เที่ยงเลยคาราบาวไม่
นี่โดโดกินอะไรไปเนี่ยบะหมี่อะไร
บะหมี่บะหมี่
หมูอะไร
หมูกรอบ
หมูกรอบ
อ่ะ
โอเค
ไว้
อร่อยมากครับ
ครับ
งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดสวัสดีครับ
คาราบาว สวัสดีครับบ๊ายบายคาราบาว
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะนอนอะไร
นอนฟังเพลง
นอนฟังเพลงแล้วอิ่มแล้วพุงปอกพุงป่อง
ผู้กอง คาราบาวไม่ฟัง